สวัสดีในวันที่เราเพิ่งทำงานบ้านเสร็จ ชอบเพราะเราเพิ่งปั่นผ้าไป อ๋อยัง เรายังจะเอาต้องเอาผ้าสองผืนนี้ไปปั่น ซึ่งเป็นผ้าเช็ดหัวเรากับผ้าห่มที่ไปอาบน้ำมา ก็คือมีล้างหม้อกระทะ ห้าใบ กระทะที่น้าผัดกะเพรา กระทะเชฟรอนสามใบ มีกระทะใบเล็ก กระทะก้นลึก <laughs> ทำไมต้องอธิบายอ่ะ มันล้างยากมากเลยนะ อ๋อ แล้วประจวบเหมาะกับฉันเพิ่งไปนี่มาใช่ไหมแม่กูลืมหมดแม่กูลืมหมดเพื่อซื้อของใช้ในบ้าน แล้วฉันก็เลยนั่งดูเรื่องนี้อี อ้วนจริงแหละ <laughs> แล้วฉันก็ได้น้ำพุนซันสวีทมา ทำไมอ่ะ เนี่ย แพงมากลูกพรุนซันสวีท เดี๋ยวฉันนั่นไงกูว่าแล้วไอ้มวนไวมาก <laughs> ไอ้น้ำมันมาล้างแผ่นกรองข้างในเนี่ยให้ฉัน นะให้เองอะ ลูกพรุน ซันสวีทพุนและน้ำพุนซันสวีท มันมีรอยแกะไงตอนแรกฉันแค่ฉีกซองแต่ยังไม่ได้กิน แล้วฉันก็ลงไปล้างหม้อกระชามาเรียบร้อยแล้วก็ล้างบ้านขัดบ้านแล้วโต๊ะใช่ปะ แพงมากฉันบอกให้ เดี๋ยวเตาที่ใช้สำหรับน้ำน้ำยาฆ่าเชื้อโรคนะไม่ต้องเล่าจ้ะคืออยากได้ใจก็เฮ้ยเหลืออยู่นะตังแต่ก็ซื้อไม่ได้ประมาณว่า ขวดใหญ่ใช่ป่ะเดอะมอลล์มันจะอีกราคาหนึ่งเดี๋ยววันนี้อาจจะไปเข้าไปเดอะมอลล์ไปซื้อ อืม แต่ตัวไหนไปดีอ่ะ <laughs> แบบว่า ไม่รู้อ่ะ ชอบเวลาฉันล้างจานใช่ไหมฉันไอเวลาที่ฉันล้างชามจะบอกให้ฉันได้ยินอะไร ก็คือคุยกันได้แหละบอกว่า เนี่ย กูก็เหนื่อยเหนื่อยล้างชามนะ ถ้ากูมีลูกอีกนะ กูตายกันพอดีกูกูไม่มีทางไม่มีทาง มึงไม่มีทางได้ไม่มีทางกูบอกให้เลยกูว่า อืม แตงกวาให้ลูกอากิน สี่ลูกสิบเก้าบาท ถ้าแม่รู้แม่จะฆ่ากูได้ ไม่ฆ่าแล้วแม่ใจดี ไม่เจอ ฉันสะอาดมากบอกเลย พอดีว่าฉันคลุมโซฟาไว้ไงเอาผ้าคลุมโซฟาไว้ ก็เหลือตังค์นี่แหละ อ๋อแล้วก็ซื้อสเปรย์ปรับอากาศมากินน้ำกินเหมือนท้องทะเลอ่านอะไรให้ฟัง มันเหมือน อีเหมือนท้องทะเลอ่ะ เนี่ยราคาเก้าสิบเก้าบาทนะ ให้ดูอะไรมันจะเป็นเหมือนกับว่า กลิ่น blue ocean อ่ะมันเหมือนว่าน้ำท้องทะเลท้องฟ้าแอร์ เหมือนท้องทะเลท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ กลิ่นก็แบบว่าหูยท้องทะเลท้องฟ้านี่กลิ่นสดชื่นคือแบบกลิ่นน้ำหอมเลย <laughs> ไม่ใช่กลิ่นแบบว่า เออแต่แต่มันก็โอเคในเรื่องของว่าเออแต่คือประเด็นคือไม่อยากฉีดให้ดูเลยว่ะ นิดนึง มันออกข้างบนเว้ยดูดิ <laughs> นี่คือเรื่องใหญ่คือมันออกข้างบนเว้ยมันจะลักษณะกลิ่นเหมือนตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะ กลิ่นน้ำหอมแบบอากาศอะ ประมาณนั้น หิวน้ำบอกว่าน้ำไปซื้อไปประชามน้ำมันบอกว่ากูยังซื้อกาแฟซองมากินแหละประหยัดนะวะ มันกวนส้นตีนกูนั่นแหละมันบอกว่าซื้อที่ละยี่สิบบอกว่าอ๋อแล้วก็ซื้ออาหารหมาอาหารหมานี่คือแมวก็แมวก็มีไอ้ดำกินแต่ส่วนใหญ่ชูก้าจะกินมันจะขอกินเองด้วยว่าเผื่อว่าไม่มีอะไรให้มันกินไงแต่จริงๆเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยซื้อแล้วจิ้งหรีดจิ้งหรีดใช่ปะคือให้กินก็ยังมีอยู่ข้างล่างอ่ะที่คุกชีสอะไรแบบเนี้ยไม่อยากซื้อให้มันกินไงเปลืองเหมือนกับว่าไอ้ตรงเนี้ยมันก็มีแบบต้มย่างอะไรเงี้ยตรงเนี้ยถ้าขยันเดินแล้วมันก็ไม่ค่อยดีด้วยใจเรานะใจเราบอกว่าก็อาจจะมีเสริมบ้างเล็กๆน้อยๆคือเราให้มันกินดีอ่ะเราจะบอกว่าเรายังให้มันกินดีอยู่นะชูก้าเพิ่งล้างกรงไปไงเพิ่งเพิ่งซักบ้านให้มันเพิ่งแห้งก็เอาขึ้นมาแขวน